One, two, three, come on!
อรุณสวัสดิ์ค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะพบกับแคนดี้นะคะ Brand Ambassador กลุ่มกัลยาณมิตรจังหวัดเลยค่ะ เพื่อนๆชอบปลูกบอนสีกันไหมคะสำหรับ Alocasia นะคะแคนดี้ก็สนใจเป็นพิเศษนะคะสำหรับเจ้ากรุงไกรเซอร์นะคะ วันนี้แคนดี้ก็เลยคิดว่าแคนดี้น่าจะไปขยายพันธุ์นะคะ ที่คุณแม่ให้มาจำได้ไหมเมื่อวันก่อนคุณแม่ให้มาสองต้นนะคะ แล้วตอนนี้เขาก็ออกเพื่อนออกหน่อมาเต็มเลยแคนดี้ก็เลยว่าจะไปขยายหน่อนะคะ ขยายหน่อบอนสีเจ้ากรุงไกรเซอร์นะคะ แล้วก็จะไปผ่าหัวด้วยนะ ดีไหมผ่าดีไหมถ้าผ่าหัวนี้ก็จะได้เยอะนะ แต่ว่าถ้าขยายหน่อนี่เขาก็ไม่เจ็บตัวด้วยแล้วเขาก็ก็แตกหน่อได้เหมือนกันนะเอ่ออยู่ที่การดูแลด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าแคนดี้จะขยายขยายเขายังไงนะคะ แล้วก็จะผ่าหัวยังไงนะคะสำหรับเจ้ากรุงไกเซอร์เนี่ยประวัติความเป็นมาก็ไฮโซมากเลยนะ ก็คือเอ่อองค์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ รัชกาลที่ห้านะคะ พระองค์ท่านทรงเสด็จประพาสที่ยุโรปนะคะ แล้วก็ไปเที่ยวที่ประเทศเดนมาร์กนะ แล้วก็เจ้ากรุงไกรเซอร์เนี่ยของเดนมาร์กเนี่ยก็ได้ให้ของของขวัญที่ระลึกกลับมาที่เมืองไทยก็คือบอนสีตัวนี้แหละ เมื่อพระองค์เสด็จกลับนิวัตกลับประเทศไทย พระองค์ก็เลยนำกลับมาด้วย แล้วก็ตั้งชื่อให้ว่าเจ้ากรุงไกรเซอร์ ซึ่งพระองค์ได้มาสาม สามชนิดนะ แต่แคนดี้จำได้แค่สองชนิด อีกชนิดหนึ่งก็คือเจ้ากรุงเดนมาร์ก แต่ที่แคนดี้มีอยู่ในมือตอนนี้ก็คือเจ้ากรุงไกรเซอร์ เดี๋ยวแคนดี้จะไปขยายพันธุ์เขาไปด้วยกันเลยค่ะสำหรับอุปกรณ์ที่จะใช้นะคะ ในการขยาย ในการผ่าหัวเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ ผ่าหัวบอนนะคะ ก็จะมีเขียงนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นปูนแดงญี่ปุ่นนะ เป็น เป็นยาสำหรับทาแผลให้กับต้นไม้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นแอลกอฮอล์นะ แล้วก็เป็นคัตเตอร์นะคะ ที่จะใช้ แคนดี้ใช้คัตเตอร์ เพราะว่าเขาจะคมหน่อยเวลาผ่าหัว เขาจะได้ไม่เกิดบาดแผลเยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการผ่าหัวกันเลยค่ะ เราจะเดินไปหาน้อง น้องของเราเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ นี่แคนดี้ก็มีอย่างนี้ใช่ไหม อาจารย์แม่ให้แคนดี้มาเป็นต้นแบบนี้เลย แล้วเขาก็ขยายพันธุ์เร็วมากเห็นไหม แป๊บเดียวแตกหน่อออกมาเต็มเลยนะคะ แล้วคราวนี้แคนดี้ก็ใช้วิธีการ การแยกเขาออกมานะ แกะเขาออกมาจากดินนะ แล้วแคนดี้ก็เอามาลงกระถางแบบนี้เลย เป็นต้นๆนะคะ เป็นต้นๆ ถ้าต้นไหนที่เขาแบบ โอนเอ็นแคนดี้ก็มัดใส่ไม้ไว้แบบนี้ นี่ เพราะว่าเขาสูงมากนะคะ เนี่ยเขาสูงมากแล้วเขาอ่อน นี่ ก้านเขาอ่อนเดี๋ยวแคนดี้ก็เอาเชือกมามัด มัดตรงนี้ไว้นะคะ เนี่ยเจ้ากรุงไกเซอร์ของแคนดี้ก็แยกเป็นกระถางกระถางไว้แบบนี้นะ ส่วนการรองก้นกระถางของแคนดี้เนี่ย บางคนอาจจะใช้กากมะพร้าว หรือ วัสดุปลูกอย่างอื่นนะ แต่สำหรับแคนดี้แคนดี้รองก้นด้วยตัวนี้ค่ะ เศษใบไม้ เพราะแคนดี้คิดว่าเขาเป็นปุ๋ย เป็นปุ๋ยแบบสองชั้น ก็คือพวกเศษใบไม้เนี่ยจะเป็นอินทรีย์วัตถุนะ ก็เหมือนกับเวลาเขาย่อยสลายไปเนี่ย เขาก็จะ กลายเป็นปุ๋ยให้กับเรานะ ปุ๋ยธรรมชาตินะ แคนดี้ก็ใช้วิธีนี้รองก้นกระถางนะคะ ตัวนี้ออกน้องมาแล้วเห็นไหม เนี่ยออกใบมาแล้วสวยมากเลยนะ ตัวนี้คือตัวตัวแม่ของเขานะ คือตัวต้นใหญ่ที่แคนดี้ได้มา เดี๋ยวแคนดี้ต้องเอาเชือก มัดไว้ ไม่งั้นแล้วเขา เขาก็จะล้มเนี่ย เพราะว่าก้านเขายาวมากนะคะ เนี่ยเดี๋ยวเขาจะล้ม พอเราเอาลงพาน้องลงกระถางเรียบร้อยแล้วนะ เพื่อนๆเราก็รดน้ำเขานะ รดน้ำเขาเขาย้ายบ้านใหม่นะ ตอนนี้ก็ก็ดูสมบูรณ์ดีนะ ใบก็ยังไม่เหี่ยวเห็นไหม อืม ยังแข็งแรงดีอยู่ แคนดี้ก็เอาไว้ในร่มนะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวแคนดี้จะ เอ่อ ผ่าหัวบอนนะคะ บอนสี แต่ยังไม่รู้เลยจะเอาต้นไหนดี แคนดี้ว่าจะเอาต้นนี้ดีไหม ถ้าต้นไหนที่แบบหัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราก็ไปผ่าได้นะเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าเขายังไม่มีหัวมันก็ผ่าไม่ได้ถูกปะ เดี๋ยวขอเลือกดูก่อนนะคะ ว่าจะเอาต้นไหนไปผ่า ใบนี้สวย ค่ะเพื่อนๆคะจากการที่แคนดี้ใช้วิธีแยกหน่อนะคะ จากต้นเนี่ยแคนดี้ใช้แบบไม่ใช้น้ำอะนะ ปรากฏว่าก้านขาดเต็มเลย แคนดี้ก็เลยลองเปลี่ยนวิธีอีกต้นหนึ่งมา แคนดี้ใช้วิธี เอ่อพอเอาออกจากกระถางปุ๊บแคนดี้ก็เอาเอาน้องลงน้ำอย่างเงี้ยเลยนะ น้องลงน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยๆแยกออกมา ค่อยๆแยกหน่อเขาออกมา อย่างนี้จะปลอดภัยกว่า นะ เนี่ยน้องไม่ช้ำเลย แต่อันที่แบบแยกด้วยด้วยมือออกจากดินเลยเนี่ยเขาช้ำนะ บางอันก็ก้านขาดแบบนี้ดีกว่านะคะ แล้วเดี๋ยวเราบางส่วนแคนดี้ก็จะไปปักชำลงดิน ส่วนอันไหนที่หัวใหญ่หน่อยแคนดี้ก็จะไปผ่าหัวนะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ จากที่แคนดี้ดูเจ้ากรุงไกเซอร์น้องใหม่แคนดี้เนี่ยนะ ปรากฏว่าที่สังเกตดูนี่ก็คือเขาได้รับการผ่าหัวมาแล้วนะเพื่อนๆ เขาได้รับการผ่าหัวมาแล้วนะ แต่ว่าส่วนที่เกินๆออกมาเนี่ยเขาก็แบบเหมือนกับว่ามีหน่อออกมา นิดหน่อยมีตาออกมานะคะ เดี๋ยวแคนดี้จะลองผ่าผ่านิดเดียว ไม่ผ่าเยอะ เพราะว่าเขาต้นใหญ่แล้วนะ อืม ผ่านิดเดียว เดี๋ยวไปลุยกันเลยต้นนี้นะคะ ต้นใหญ่ของเขา เดี๋ยวเราจะขยายพันธุ์ เจ้ากรุงไกเซอร์ ซึ่งอุปกรณ์ที่แคนดี้เตรียมไว้ก็พร้อมหมดแล้วนะคะ ตอนนี้แคนดี้ก็จะผ่าหัวบอน สีเจ้ากรุงไกเซอร์ของแคนดี้แล้วนะ พร้อมหรือยังอาจารย์แม่ นี่นะคะ ก่อนเราจะผ่านะคะ วัสดุอุปกรณ์ของเราจะต้องสะอาด คัตเตอร์ของเราพ่นด้วยแอลกอฮอล์นะคะ พ่นด้วยแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อก่อนนะ เขียงก็เหมือนกันต้องสะอาดนะคะ นี่น้องบอนสีก็พร้อมแล้วนะคะ แคนดี้ก็ดูนะ แคนดี้ดูแล้วแคนดี้ก็ ตัดเอาตรงนี้เลย ตรงส่วนตรงนี้นะคะ เขาจะมีตาตาอยู่ บอนสีตัวนี้เขาโดนผ่าหัวมาแล้วนะ นี่มีรอยผ่าหัวไปแล้วนะคะ เขาไปขยายพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะ แล้วเมื่อเพื่อนตัดเห็นไหมน้องจะมีแผล น้องมีแผลเพื่อนๆก็ทายาให้น้องนะคะ ด้วยยาทาต้นไม้เนี่ย ตัวนี้นะคะ แคนดี้ได้มาจากต่างประเทศเลย ดีมากๆเลยนะคะ นี่ ใช้แทนปูนแดง ถ้าเพื่อนๆไม่มียาทาแผลเพื่อนๆก็ใช้ปูนแดงก็ได้นะคะ ปูนแดงบ้านเราที่ไว้เคี้ยวหมากเนี่ยนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้แห้งค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาไปลงดินปกติเลยดินปลูกนะคะ ตัวนี้บอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ เข้ามาจาก ยุโรปนะคะ ในสมัยที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงเสด็จประพาสยุโรป แล้วเจ้ากรุงเดนมาร์กหรือว่าเจ้ากรุงไกเซอร์เนี่ยก็ให้มาเป็นของขวัญ
อืม
เพราะฉะนั้นมีอายุเป็นร้อยกว่าปีแล้วที่เข้ามาในประเทศไทย
สุดยอดเลยเนาะ
ตัวนี้คือบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ
สวยมาก
นี่สีสวยมาก อาจารย์แม่ให้แคนดี้มาเป็นของขวัญ แคนดี้ก็ขยายพันธุ์ นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากได้นะ ก็ราคาต้นละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง แล้วเราก็ใช้ คัตเตอร์นี่แหละค่ะ ผ่าเลย ผ่าอย่างนี้เลยง่ายๆ เพื่อนๆ เหมือนกับผ่าขนมเลยนะ นี่ แคนดี้ได้กี่ต้นทายสิ หัวใหญ่ๆเลยนะ ได้ทั้งหมดกี่ต้นคะอาจารย์แม่
แปด
ได้แปดต้นนี่นะคะ แล้วเรายังมีหน่ออื่นๆอีก ซึ่งเราเอามาเอามาขยายได้อีกนะคะ อันนี้แคนดี้ได้แปด หรือใครเซียนกว่านี้นะ จะให้ได้เยอะกว่านี้ก็ได้คือตัดให้เล็กลง แต่แคนดี้เพิ่งทำทำครั้งแรกก็แปดก็พอแล้ว แล้วหลังจากนั้นเพื่อนๆก็แช่น้ำยานะคะ เนี่ย แช่น้ำยาตัวนี้ไว้ หรือใครจะไม่แช่ก็ได้นะ นี่แช่ แช่เพื่อให้เขา ฆ่าเชื้อนะคะ แช่น้ำยาทิ้งไว้ประมาณสิบนาทีนะ แช่น้ำยาฆ่าเชื้อทิ้งไว้ประมาณสิบนาที แล้วหลังจากนั้นทำยังไงต่ออาจารย์แม่รู้ไหมคะ
อืมก็เพิ่งจะเห็นนี่แหละ
<laughs> ถ้าไม่มีถ้าไม่มีน้ำยาฆ่าเชื้อจะแช่ปูนแดงก็ได้นะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เรา
และและปูนขาวได้ไหม
ไม่ได้นะคะ ปูนขาวไม่ได้
ต้องเป็นปูนแดงเท่านั้น
แต่จริงๆเขาถามว่าได้ไหมจริงๆแล้วปูนแดงเนี่ยมันเป็นส่วนผสมของปูนขาว ผสมกับขมิ้น มันก็เลยออกมาเป็นปูนแดงนะ
อ๋อ
บางคนไม่รู้ที่มา ถ้าเพื่อนๆอยากทำปูนแดงเองก็คือไปซื้อปูนขาวมาแล้วผสมกับขมิ้น มันก็จะกลายเป็นปูนแดง
อืมก็ก็จะได้เป็นปูนแดง
ใช่ บางคนเขาก็หาไม่ได้จริงๆเขาเอาปูนซีเมนต์ก็มี
ว้าว
ปูนซีเมนต์มาก็ได้ ตัวบอนนี่ต้องระวังนะ ถ้าถ้าไม่ระวังมันจะคันมือนะคะ ถ้าให้ดีต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะ แล้วเนี่ยพอเราแช่ไว้สิบนาทีปุ๊บ พอครบสิบนาทีแล้วเพื่อนๆก็นี่เลยเตรียมตัวนี้ไว้เลยนะคะ ดินที่เราจะเอาไว้สำหรับเพาะแคนดี้ใช้ไปเอ่อเพาะแบบควบแน่น อ่ะสมมุติครบสิบนาทีแล้วเนาะ เราก็มาวางเลยค่ะเนี่ย เอาส่วนขาวๆเนี่ยวางเลย วางไว้อย่างเงี้ย วางไว้อย่างงี้นะคะ นี่เพื่อนๆแคนดี้วางไว้ได้แปดต้นนะ อันเนี้ยจะให้ได้เป็นสิบก็ได้นะ แต่แคนดี้มือใหม่ เอาแค่แปดพอแปดนำโชคเนาะอาจารย์แม่เนาะ
อือฮึ
พอเสร็จปุ๊บ เราก็ปิดฝาไว้เลยค่ะนี่อันนี้ไม่มีรูนะ แคนดี้เพาะแบบควบแน่นนะคะ ปิดไว้อย่างนี้เลย แล้วก็เอาไปวางไว้ตรง
ในร่ม
ไหนก็ได้ที่ไม่แดดจัดเกินไป แต่ว่ามีแสงส่องถึงในร่มตรงไหนก็ได้นะคะ ของบ้าน เท่านี้เพื่อนๆ เรามารอดูอีกที บางคนก็ประมาณเดือนกว่านะคะ ก็จะออกมาเป็นหน่อเลย แล้วก็ไปลงแปลงนะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะขยายพันธุ์เนาะพันธุ์สี อันนี้ก็คือสูตรแคนดี้นะ แล้วเดี๋ยวสำหรับต้นอื่นๆนะคะ บอนสีต้นอื่นๆ ก็ทำแบบเดียวกัน แต่บอนกระดาษนี่ทำไม่เหมือนกันนะอาจารย์แม่ บอนกระดาษนี้จะไม่มีการผ่าหัวนะ แต่ว่าเขาจะมีไข่ให้เรานะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้บอนกระดาษก็มาเลยนะคะ ที่นี่เราจำหน่ายบอนกระดาษด้วยนะ ตอนนี้มีไข่นะ ราคาเริ่มต้นที่สองร้อยบาทสำหรับไข่บอนกระดาษ ถ้าอยากได้ต้นแม่ก็มีนะ ต้นแม่ก็ราคา สี่หมื่น บาทเท่านั้นเอง เพื่อนๆซื้อไปแค่เดือนสองเดือนนะ เพาะไข่ได้ทุนคืน เพราะว่าตอนนี้ใน Lazada ราคาขายอยู่ที่ประมาณแปดร้อยถึง สองพันสองร้อย นะสำหรับไข่บอนกระดาษด่างนะคะสำหรับวันนี้แคนดี้และการขยายพันธุ์เจ้ากรุงไกเซอร์ด้วยการแยกหน่อนะคะ แล้วก็ผ่าหัวนะคะ ก็จบลงแล้วแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้แคนดี้ก็แยกหน่อนะคะ เจ้ากรุงไกเซอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองต้นที่อาจารย์แม่ให้มา ก็ได้น้องใหม่ทั้งหมด สามสิบ ต้นรวมต้นแม่ด้วยนะคะ สามสิบ ต้นเลยทีเดียวนะคะสำหรับเจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ แล้วก็ยังนำไปผ่าหัวได้อีกนะคะ ผ่าหัวได้อีกจำนวนแปดใช่ไหมแปดต้นก็มาลุ้นกันว่าตัวพี่ที่ผ่าหัวนี่เขาจะรอดไหม แต่แคนดี้มั่นใจว่าน่าจะรอดนะ แล้วก็วันนี้ก็ขยาย สาวน้อยปะแป้งนะ สายพันธุ์ พญาช้างเผือกได้หนึ่งสองสาม สี่ห้าต้นนะคะ อืม ชมสวนสักหน่อย ต้นไม้บางต้นก็ไปเก็บมาที่เขาทิ้งทิ้งแคนดี้ก็เก็บมาปลูกนะ เขาก็รอดนะคะนี่เริ่มออกราก อืมอันนั้นอะไรนะเศรษฐีพันล้านนะสวยมากเลย สวยสวยสวย สวยเหมือนคน ปลูก <laughs>